คุณเคยรู้สึกว่าหัวใจหนักโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนไหม บางวันตื่นขึ้นมาก็รู้สึกหมดแรง ทั้งที่ไม่ได้ทำงานหนักกาย ความหนักนั้นมาจากที่ใจถูกฉุดไปด้วยความคิด อดีตที่วนซ้ำ ความกลัวอนาคต ความคาดหวังที่ไม่เคยสิ้นสุด สติเป็นเพื่อนที่ช่วยให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และพบความสงบที่แท้จริง สติไม่ได้หมายถึงการหยุดคิดตลอดเวลา แต่เป็นการรู้ทันความคิด รู้ทันความรู้สึก รู้ว่าตอนนี้หัวใจกำลังเต้นอย่างไร ปอดกำลังหายใจอย่างไร และความคิดใดกำลังเข้ามาเยี่ยมเยียน เมื่อเรามีสติ ความคิดที่พัดผ่านมา เป็นเพียงคลื่นที่ผ่านไป ไม่ต้องยึดถือ ไม่ต้องตามไปจนจม ลองนึกภาพนักเดินทางสองคน คนแรกสะพายกระเป๋าใบเดียว เดินอย่างสบาย มีพลังเหลือพอจะมองรอบตัวและเพลิดเพลินกับวิว ส่วนอีกคนสะพายกระเป๋าหลายใบ บนศีรษะก็มีของเหนือคาด มือสองข้างยังหิ้วของไม่ว่าง พอเดินไปเพียงไม่นานก็เหนื่อยล้า สติเปรียบได้กับการเลือกวางของบางอย่างลงจากกระเป๋าทำให้การเดินของใจเบาขึ้น เรื่องหนึ่งที่อยากเล่า มีหญิงสาวที่ประสบความเจ็บปวดจากความรัก เธอเก็บความทุกข์ไว้นานหลายปี วันหนึ่ง เธอเริ่มฝึกสติ เริ่มจากการหายใจเข้าช้าๆ และสังเกตความรู้สึกในอก เมื่อคิดถึงความเจ็บปวด เธอไม่ผลักความคิดออกจากจิต แต่นั่งดูมันเหมือนเมฆที่ลอยผ่าน ข้ามเดือนข้ามปี ความทรงจำยังอยู่ แต่พลังของมันลดลง เหมือนได้ปลดน้ำหนักจากหัวใจ เธอเริ่มเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อย่างมีความระมัดระวังแต่ไม่ถูกปิดกั้นอีกต่อไป อีกตัวอย่างเป็นชายหนุ่มที่ทุ่มเทกับงาน จนคิดว่าสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตมีค่า คือความสำเร็จบนหน้าที่การงาน เขาทำงานเกินเวลา เสพติดคำยกย่อง สุดท้ายสุขภาพแย่ ใจห่างจากคนรอบตัว เขาเริ่มฝึกสติด้วยการตั้งเวลาหยุด 5 นาทีระหว่างงาน ให้กลับมาสังเกตการหายใจ และถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่นี้เป็นเพราะอะไร ทำให้เขาตระหนักว่าเป้าหมายบางอย่างเป็นของคนอื่นไม่ใช่ของเขา เมื่อวางความคาดหวังที่ไม่ใช่ของตนได้ ชีวิตกลับมีช่องว่างให้หายใจมากขึ้น การนำสติไปใช้ในชีวิตประจำวันทำได้ง่ายและเป็นไปได้จริง เริ่มจากการหายใจรู้สึกตัว ทุกเช้าเมื่อตื่นให้หายใจเข้าช้าๆ สังเกตการขยายและยุบของท้อง ต่อด้วยการสังเกตจิตใจ เหมือนคนเฝ้าหน้าต่าง เมื่อความคิดเกิดขึ้น อย่าพยายามแก้ไขหรือวิ่งตาม ให้ตั้งชื่อความคิดว่า เป็นความคิดเรื่องอะไร อารมณ์แบบไหน การตั้งชื่อจะทำให้ความคิดนั้นไม่ผูกมัดเรา อีกวิธีคือฝึกการหยุดก่อนตอบสนอง เมื่อต้องเผชิญคำพูดที่กระทบใจ ให้หยุดหายใจสองครั้งก่อนพูด เพื่อให้สติเข้ามารับรู้ความโกรธ ความเศร้า หรือความอับอาย การหยุดเพียงสั้นๆ ช่วยเปิดช่องว่างให้ปัญญาเห็นทางเลือก ในการตอบสนองที่ไม่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น ฝึกการทำกิจวัตรด้วยสติ เช่น การกินอย่างมีสติ ลิ้มรสอาหารทุกคำ การเดินอย่างมีสติ รู้สึกเท้าสัมผัสพื้นแต่ละก้าว การล้างจานด้วยสติ ให้ความสนใจกับฟองน้ำ ลมหายใจ และแรงที่ใช้งาน เมื่อกิจวัตรเล็กๆ เต็มด้วยสติ ชีวิตทั้งวันก็เปลี่ยนจากการทำอัตโนมัติ เป็นการมีชีวิตอยู่จริง อย่าลืมการเขียนบันทึกความรู้สึกก่อนนอน เขียนสิ่งที่แบกไว้ในใจวันนี้ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งไหนเป็นของจริงที่ต้องดูแล สิ่งไหนเป็นความคิดของผู้อื่นที่รับมาโดยไม่จำเป็น การเขียนทำให้เห็นและช่วยให้ปล่อยได้ง่ายขึ้น ฝึกเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เมตตาไม่ใช่การยอมรับความทุกข์อย่างตายตัว แต่เป็นการมองความทุกข์นั้นด้วยอ่อนโยน เมื่อตัดสินตัวเองน้อยลง ใจก็เปิดรับการเยียวยาได้ง่ายขึ้น ลองฝึกสติทันทีนี้ด้วยการหายใจลึกสามครั้ง ครั้งแรกสังเกตลมหายใจที่เข้า ครั้งที่สองสังเกตลมหายใจที่ออก ครั้งที่สามสังเกตทั้งร่างกายว่ามีความตึงหรือความรู้สึกอย่างไร จากนั้นพอนิ่งลง ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันต้องการอะไรจริงๆ แล้วค่อยกลับไปทำหน้าที่ต่อด้วยความเบา นิทานสั้นๆ ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น มีคนหนึ่งแบกหินหนักเต็มสองมือ เขาเดินตามเส้นทางยากลำบากจนทรุดในที่สุด อีกคนพบหินเดียวกัน แต่เลือกวางมันลงเมื่อไม่จำเป็นต่อการเดินทาง เขาลุกขึ้นเดินต่อโดยไม่เจ็บปวด นิทานนี้เตือนว่าไม่ใช่ของที่อยู่ในมือเท่านั้นที่ทำให้เหนื่อย แต่การไม่ยอมวางของที่ใจไม่ต้องการต่างหากที่ทำให้ทุกก้าวหนักหน่วง บทสรุปของวันนี้คือ สติเป็นเพื่อนที่ไม่ทิ้งเราเมื่อชีวิตพลิกผัน มันไม่สามารถลบเหตุการณ์ในอดีต หรือควบคุมอนาคตได้ แต่ทำให้เราอยู่กับสิ่งที่เป็นจริงตอนนี้ การฝึกสติเป็นการฝึกกลับบ้านสู่ปัจจุบัน ทำให้เจอความสงบที่อยู่ในใจเสมอ เมื่อเริ่มฝึกทีละน้อย ชีวิตจะค่อยๆ เบาลงและชัดเจนขึ้น จงให้โอกาสตัวเองลองวางของที่ไม่จำเป็น แล้วเดินต่อด้วยใจที่พร้อมเห็นความงามของทุกขณะ